เหมือนทางพ่อแม่หนูเนี่ยเขาก็จะเริ่มถามประมาณว่าคุยกันเรื่องแต่งไหม
อืม
หนูก็เออลองคุยกับเขาแต่พอมาวันนั้นนะคะมันมันมันไม่เป็นไปอย่างที่คุยกันไว้
อืม อืม
ก็เลยทะเลาะกันไป
อ๋อ
ทางแม่แฟนเขาก็เดินมาพูดกับแฟนว่าเออเขาไม่ได้มีเงินเยอะ
สุดท้ายงานแต่งงานก็ไม่ได้เกิด
ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแฟนหนูเขาก็พูดประมาณว่าเราเราเลิกกันไหมเหมือนแบบเราคงไม่ได้แต่งกันแล้วอะไรกันแล้วเขาก็เหมือนมีปมในใจเขาเหมือนกันว่าแบบเป็นเพราะเขาหรือเปล่าจนวันหนึ่งน้องสาวหนูพูดขึ้นมาว่าทำใจดีๆนะแฟนพี่มีคนอื่นเขาบอกเขาไม่แน่ใจว่าเขายังรักเราอยู่ไหมแต่เขารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่วันที่มีปัญหากันว่าจะแต่งแล้วไม่ได้แต่ง
อืม ไอ้เรื่องสินสอดนั่นน่ะเหรอคะ?
เพราะเนี่ยหนูก็ทนอยู่เนี่ยสักสองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าวันหนึ่งเขาก็หันมาถามหนูว่าหย่ากันเมื่อไหร่ดีเขาแคร์ผู้หญิงคนนั้นเขากลัวผู้หญิงคนนั้นไม่รอ
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่